สิง่งแวดล้อมเพราะว่าต้นไม้ใบหญ้าก็ต้องเปลี่ยนไปตามฤดูกาลอันดันั้นตัวรู้ของเราไม่ได้เปลี่ยนไปตามฤดูกาลไม่ได,ด,ไได้ไม่ได้เปลี่ยนไปตามเวทนามันก็จะเป็นผู้รับรู้และก็เติบโตเพราะตัวรู้นั่นเองเติบโตขึ้นในที่สุดมันก็จะเห็นเวทนาไม่เที่ยงแท้แน,น่นอนเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันดับเดี๋ยวมันดีเดี๋ยวมันร้ายเดี๋ยวมัน สบายเดี Clinton, ๋ยวมันสบายสลับันอยู่อย่างนั้นแต่ใจของเราไม่ได้ไปหมุนตามคลื่นของเวทนานนสลับผู้ใหม่ก็ต้องพยายามทาความเข้าใจเอาระหว่างผู้เป็นกับผู้เห็นเป็นก็หมายว่าเราเข้าไปลุยน้ำเสียเองเป็นผู้เปียกแต่ถ้าหากว่าเราเป็นผู้เห็นเราอาจจะยืนยื้อยู่บนฝั่งดูน้ําไหลอยู่แต่เราก็ไม่ได้เปียกกับน้ําที่เราเป็นผู้เห็นน้ามันไหล แต่ถ้าเราเป็นผู้เป็นหมายความเราลงไปอาบน้ำลงไปเล่นน้ำลงไปแช่น้ำนี่เป็นผู้เป็นรนั้นถ้าเราสังเกตลักษณะเป็นผู้ดูเราก็อยู่บนฝั่งของความรู้สึกตัวของรูปของน้าส่วนเวทนานั้นอาศัยสิ่งแวดล้อมพาเป็นสิ่งแวดล้อมพาเป็นในทางสบายมันก็สบายสิ่งแวดล้อมพาเป็นในทางไม่สบายมันก็ไม่สบาย ไปบังคับบัญชาก็ได้นี่อจามันเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาแต่ตัวรู้เนี่ยมันไม่เป็นอนิจจงทุกขังอนัตตามันอยู่เหนืออนิจจงทุกขังตือตัวรู้คือตัวเป็นเป็นตัวปรมัตดตัวรู้ไนี่เป็นตัวปรมัต,ตดตตซึ่งไม่เปลี่ยนแปลงกับเงื่นอนไขเหตุปัจจัยมันจึงไม่เป็นไปตามกฎของใจรักแต่เวทนาเป็นเวทนาอนิจจาเวทนา ผู้ขาเวทนาอนุตตา์ในส่วนนั้นถ้าพอเราไปเป็นคือหมายว่าเป็นไตรลักษณ์ถ้าเราเป็นผู้ดูก็หมายว่าเป็นดูด้วยไตรสิกขาที่เราได้กล่าวกันไปตัวรู้รวมเรียกว่าไตรสิกขาตัวเป็นรวมเรียกว่าไตรรักแต่เราเรียกใหนสั้นว่าเป็นผู้เป็นและเป็นผู้เห็นเป็นผู้เป็นหมายวาว่าเราเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์ถ้าเป็นผู้ดูเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นเป็นไปตามกฎของไตรสิกขา น,นั้นลวกให้เห็นาภาวะสภาวะที่เข้าใจได้ดังนั้นสมมติว่าเรานั่งเนี่ยเราเราเป็นผู้หนักเวลาเรานันเราเป็นผู้หนักหรือเราเห็นอาการที่หนักถ้าเราเป็นผู้หนักนันแปว่าจิตของเราก็จะหมดจิต,ตการเบื่อหน่ายเซงเราเป็นผู้เป็นเวทนาตัวนั้นแต่เป็นผู้เห็นเวทนาตัวนั้นเราก็จะ ึงใจขอ,องเราไว้ห่างจากเวทนาตัวนะั้นเห็นมันอยู่เวทนาเหมือนกับคนป่วยแต่ตัวรู้ผู้รู้เหมือนกับหมอที่ดึงเยนีดูคนไข้ยอยู่แต่หมอไม่ได้เจ็บป่วยไปกับคนไข้แต่หมอกาลังดูอยู่ว่าคนไข้เป็นโรคอะไรกระอุนนี่ไฉแลวจะแก้ไขยอย่างไรแต่เนื่องจากว่าสิ่งที่อยู่ในใกายในใจของเราม,มันเป็นความจริงที่ใกล้ตัวเราและแยกไม่ออก เราก็เลยไม่ว่าหมอกขาพยาบาลก็อคอยป่วยประคุณไข้ด้วยเพราะเราย่งแยกไม่ออกอย่างเรายังไม่ได้เรียนหมอนนเองเพราะนั้นเรามาปฏิบัติคือมาเรียนเป็นหมอมาเรียนเป็นพยาบาลของตัวเองเพื่อจะรักษาเวทนาให้ให้สบายรักษาคนป่วยให้สบายให้หายป่วยเองนั่นเองการที่เราต้อง เปลี่ยนเียนไปตามเวทนานี้บางคนก็หมุนไปเพราะรู้เพื่อบำบัดเพื่อแก้ไขบางคนหมุนเวียนเปลี่ยนไปเพราะเกิดความงไม่เป็นทุกข์ไม่สบายแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามสัญญาญาเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเพราะเป็นผู้รู้ถ้าเราเปลี่ยนแปลงไปตามสัญญาญาคือเป็นนั่นเองเป็นเวทนาแต่ถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนตามปัญญาญาหรือใจสิกขาเราก็เป็นผู้รู้ นั้นต้องส่กผลตัอผู้รู้เนี่ยให้มากขึ้นเรื่อยๆให้ต่อเนื่องเรื่อยๆจนกระทั่งเข้มแข็งเมื่อตัวรู้เราเข้มแข็งในวันหนึ่งมันก็จะจิตของเราก็จะมาอาศัยตัวนี้แล้วจิตของเราจะเป็นกลางแล้วแต่ว่าตัวสัญชาตญาณแรงันก็ไปอยู่ตัวสัญชาตญาณแต่ตัวปัญญาญาณแรงกว่าก็จะมาอยู่ภางปัญญาญาณปัญญาญาณจะี่รวมเรียกว่าผู้รู้สัญชาตญาณรวมเรียกว่าผู้เป็น อันเดียวกันดังนั้นเองการที่เราศึกษาในหลักสู่เศริประธานเนี่ยจึงไม่มีทางเป็นอย่างอื่นเลยเป็นทางเดียวที่จะรู้ไปอย่างนี้แหละดักล่าวาว่าเมื่อวานมันเป็นทางเดียวนะดังนั้นเองมันก็แคบเข้ามาง่ายๆเข้ามาแล้วแล้วก็น่าจะทําได้เพียงแต่ว่าเรายังต้องสร้างประสบการณ์เยอะๆหน่อยคืงงพอหมายความว่าพยายามสร้าง ผู้รู้ให้เยอะๆหน่อยแล้วแฟจะตามตัวผู้เป็นไม่ไม่บ่อยนะักเพราะเราตามมมาไม่รู้กี่หมนะื่นกี่แสนชาติแล้วจะมาถึงณช่วงเนี้ยเราต้องลองที่จะไม่ตามมันดูลองที่จะเป็นผู้ดูเฉยๆดูแทนที่จะวิ่งตามมันแต่เราก็ดูเฉยๆไม่วิ่งตามแล้วดูน้าํดดนาไหลก็ดูน้ามันไหลแต่แทนที่เราจะไหลตามน้ํา ถ้ไหลตามน้ำนะก็พัดพาเราไปแต่ถ้าเราดูน้ําไหลน้ําจะไปลงวางน้อยวางใหญ่ลงมหาสมุทรก็ปเป็นเรื่องของมันเราไม่ได้ไปตามม,ามันเหมือนกันเวทนาต่างๆจะพาพัดไหลเราไปตรงไหนเราก็ไม่ได้เดือดร้อนแล้วล้วก็ดูมันพัดไปนม่ต้อ,นนองนะเพราะฉะนั้นจากช่วงนี้ไป E